ติด
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากินแซลมอน เขาเรียกปลาอะไรนะ ปลาแซลมอน <laughs> แซลมอนซีฟู้ด คือกินแซลมอนดิบ เอาหั่น
มาหน่อย โอเค
สวัสดีค่ะ มาค่ะ วันนี้เรามากินซีฟู้ดกันนะคะ ดูซิเรามีอะไรมั่ง
มีปลาแซลมอนดิบนะคะ มี
ปลาหมึก
ปลาหมึก หอยแมง
หอยแมงภู่
นิวซีแลนด์
ของนิวซีแลนด์
แล้วก็กุ้ง
ตัวใหญ่ๆค่ะ
แล้วก็มี
หอยพาว่า
หอยพาว่าเหรอ จิ้มรสแซ่บนะคะ
น้ำจิ้มฝีมือแม่นะ
ก็มีอะโวคาโดนะคะ กินกับปลาแซลมอน ขนมจีน
มีขนมจีนด้วยค่ะ ขนมจีนจะมาคลุกกับน้ำจิ้มซีฟู้ดมั้ง
มาค่ะ
โอเค มาค่ะ
น้ำลายสอ มาค่ะ จะมาลองดูว่าครั้งแรกในชีวิตนะคะ ที่กินปลาแซลมอนดิบ
คุณยายก็ครั้งแรกในชีวิตเหมือนกัน
ดูสิ
เดี๋ยวเราจะ
เดี๋ยวเอาชิ้นเล็กๆก่อน เห็นเขากินก็กลืนน้ำลายนะ เห็นใน YouTube เขากินอะแต่ว่าเราจะไม่กินกับวาซาบิเนาะ เราจะจิ้มน้ำจิ้ม
อือหือ
เดี๋ยวจะจิ้มดูนะ
เนื้อกรอบๆ มัน
เผ็ดไหม
อร่อย
นี่นะคะ
อร่อยอยู่นะ
ครั้งแรกของการกินแซลมอนดิบ มา
เห็นไหม
มันหนึบๆเหมือนกินหอยแครงอะเนาะ
แล้วมันมันหอม
อืม
เดี๋ยวคุณยายอันนี้คำที่สองนะ
ใช้ได้เลยอ่ะ
ขอเป็นซดน้ำจิ้มได้ไหมอ่ะ
ได้
นี่เอาจานนี้
ไม่ได้นะทำไมเขากิน
Can you pass คุณยาย one spoon please ช้อนกลาง
เอาช้อนกลาง ช้อน spoon
No, like this.
Teaspoon ไงลูก
อือหือ
ขอบคุณค่ะ
นี่แหละ เนี่ยคุณยายจะใส่อันนั้นไว้ตักใส่ช้อน
มา
นี่คุณยายต้องซด
เดี๋ยวมาลองกุ้งเนาะ
รสเผ็ด
ใหญ่มา
ๆอืม
ก
อืม
จิ้ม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 
อืม อือหือ ปลาแซลมอนนี่ไม่รู้สึกว่า ดิบเลยนะ
เพราะว่า จะบอกว่าเอาไปทำอะไรนะ
แช่น้ำแข็ง ทำอะไร
อะโวคาโดครับ
อืมอะโวคาโด ลูกใหญ่ๆ อืม เผ็ด น้ำจิ้มจี๊ดจ๊าดเลย
อร่อยเนาะ
อร่อย
หอย
อืม
เอามือด้วยนะ
หอย โรงงานหอย
หอยนิวซีแลนด์
แม่ทำหอย มาหากินหอย
เดี๋ยวให้ดูข้าง หอยแมงภู่นิวซีแลนด์ถูกมาก อยากจะบอก
กินไปเลย
น้ำจิ้ม
อือหือปลาแซลมอนนี้ มัน
น้ำจิ้มนะคะจิ้มจิ้มจิ้ม
อร่อยสุดยอด ว้าว
เดี๋ยวให้ดู
ใหญ่ๆ เผ็ดอยู่นะ เผ็ดสุดๆ
ผักชี
อืม
อันนี้ไปได้ผักอะไรมาผัก อะไรมา กวางตุ้งเหรอ
กวางตุ้ง อืม กวางตุ้งจีนเหรอ อืมกวางตุ้งก็จีนอยู่แล้วเนาะ
เผ็ดแล้ว มาค่ะ ปลาแซลมอน ครั้งแรกของการกินปลาแซลมอนทำไมมันฟินขนาดนี้ก็ไม่รู้อ่ะ
นัว ว้าว
นะคำใหญ่ๆ ตามด้วย
อะโวคาโด
อะโวคาโดค่ะ
เผ็ด อันนี้คุณยายจะทำอย่างนี้นะ
ที่หนึ่งสามโลก
คุณยายจะทำอย่างนี้ เนี่ย ตักน้ำจิ้ม
อืม
เทใส่ คุณยายทำงานโรงหอยนะ แต่ก็ยังกิน
อันนี้
นี่
อันนี้อะไรอ่ะพาว่าเหรอ
ภาวะ
หอยพาว่าภาษาไทยเขาเรียกอะไร
ไม่รู้
จิ้มจิ้ม จิ้มจิ้ม ชิม คำใหญ่ๆเนาะ
อืม เออ เอาพวกมาไว้ใส่เปลือก
ต้องเอาไว้เนี่ย
ทั้งเผ็ดทั้งอร่อย สุดยอด ปลาแซลมอนอีกคุณยายจิ้มไม่ค่อยเป็นหรอกต้องใส่นี่ อย่างนี้ นี่ เราก็กิน โอ้ยเผ็ด
เผ็ดจริงๆตายตายตายเข้าผัก
สะใจ
เอาผักมารองก่อน
นี่
ด้วยนะ
ยอดมันอย่างนี้
อ๋อเอาเยอะไม่จัง
กินอย่างนี้ กินจัง
นะ อืม
นี่ปลาพาว่าแล้วนะ น้ำมูกน้ำตา ขอโทษเด้อพี่น้อง
เผ็ดแล้วเนาะ เราไม่กินปลาหมึกเลย ปลาหมึก จิ้ม
นะ
ไม่กินกุ้งนะ มา
เผ็ดอร่อย แม่จะเอาปลาหมึก ปลาหมึก
มา อะโวคาโด อืม อากาศดีเนาะวันนี้
ทำไมเผ็ดก็ไม่อร่อย พอเผ็ดแล้วมองเห็นเดือนเห็นตะวัน พอแล้วแม่ไม่เอาแล้วเผ็ด
อ่ะ
ที่แรกจะใส่พริกมากกว่านี้อีกนะ โอ้โห
อันนี้ไม่ได้ตำนะป่นปั่นเอา
เหมือนมาม่าเกาหลีเลย
น้ำหูน้ำตาไหลแล้วพี่
โอ้ เอาซอสมาให้แม่หน่อยเด้
เผ็ดเหรอ
เผ็ด
เรากินกับอะไรอ่ะ ไม่กินขนมจีน
ขนมจีน
You wanna see me eating raw salmon?
ว้าว
Yeah.
Eating?
สุด
Does this mean you'll eat it in future?
As long as Thai flavor I would.
Okay.
That's good.
สุด
Some more?
เนี่ย
Actually, well.
รอบสองนะคะ อืม อืม อร่อย very good.
Your wasabi ใช่ไหม
อืม
You tried this?
Yeah, very nice.
Beautiful. Sauce นะ Too spicy.
You tried part of it before, Mum?
Yummy, so yummy.
Have you tried before?
No.
Okay.
I try now.
Watch out, spicy.
Thank you.
Really?
Did you try this?
Yeah.
This? หอยแมงภู่ อืม
ตอนนี้คือ เพดานระเบิดระเบ้อแล้วเพดาน เผ็ดมาก
คุณยายเผ็ดมากมากมาก
หอยแมงภู่อีกนะ
อืม เวียนหัวเลยค่ะ <laughs> เห็นเดือนเห็นตะวัน
ใช่ไหม
มาก
มา มามามา
ขอชมเชย บ่าวเท้า ยอมรับเลย บ่าวเท้ากัดพริกตามด้วย
อืม อืม
เพดาน
ไม่แล้วค่ะ
ฝีปาก
ไม่แล้ว
ฝีปาก ตาก็สั่นยิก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  พอแล้วเว้ย เป็นกระดาษ โอ้ excuse me ขอโทษค่ะ อืม อืม แบ่งน้ำพริก ใส่น้ำปลา
ทำไมอ่ะ
พอแล้วเผ็ด สู้ไม่ไหว
ปลาหมึก
เรื่องอร่อยนี่สุดยอดเลยแต่แม่ฮกเต็มบาท คุณยายเปลี่ยนพริกมาใส่น้ำปลาเอา
คุณยายเผ็ด
เผ็ดไม่ไหวแล้ว สุดยอด สุดยอดเผ็ด สุดยอดอร่อย ขนมจีนไม่ลองมั่งเหรออร่อยเลย อืม
หอยก็อร่อยนะ
อืม
กินคนเดียวก็ไม่อร่อยนะ นะ ไม่เปรี้ยวพอ
อืม ดักให้แกรับบาน
กะดีกินเสร็จแล้วพาเด็กๆออกไปเดิน
อืมอืม
เดินนับลมอ่ะ
มีไหมเผ็ดกว่านี้ คุณยายเพิ่งเจอเด้อนี่เด้อ อยู่เมืองไทยนี่แต่ก่อนกินพริก กัดพริกถ้าไม่มีผัก
มันไม่กินไม่ได้แล้วมั้ง
ตอนนี้กินไม่ได้แล้วอายุเยอะ
ลิ้นบางละ
ลิ้นบาง เพราะว่า ใช้แปรงสีฟันใช้ยาสีฟันก็ยังต้องหาไอ้ที่ไม่ค่อยเผ็ด อืม แล้ว มาจิ้มกับน้ำปลาใส่พริก มันก็ไม่อร่อยนะใส่น้อยๆ ขออีกคำหนึ่ง
ไม่ได้อะโวคาโด อะโวคาโด
ช่วยได้
อืม มันมาก
ช่วยแก้เผ็ด
อืม มันคือไม่กินกับแซลมอน มันซูชิเนาะ แก้เผ็ดต้องไปจิ้มกับเพื่อเดียว
อันนี้มันเค็ม
เอาเหรอ
เผ็ด ขอขนมจีนใส่ซอสดีกว่าอร่อย ยายกินขนมจีนใส่ซอส แล้วก็บักเสร็จแล้ว
น้ำไหม คุณยายจะกิน
เดี๋ยวคุณยายจะใส่เหมือนซูชินะใส่วาซาบิ
ซูชิ
กับปลาแซลมอน
แล้วก็ซอยซอสด้วย
ซอยซอส
แล้วก็อะโวคาโด ตอนนี้อีนางพักยกก่อนอีนางเผ็ดหลาย เผ็ดแต่แซ่บขนาดไหนล่ะอะโวคาโดนี่เป็นไงซูชิไหม อะโวคาโดทำไมลูกมันถึงแบบ perfect ขนาดนี้เอาจริง
แล้วมีดอยู่ไหนล่ะ อือหือ ไปโดนปลาซาบิข้างเดียว เผ็ดอีก
ปลาซาบินี้กินก็ไซนัสระเบิด
อุ้ยแต่มันช่วยนะนี่
ระเบิด ระเบิดไซนัส
มันช่วยไม่มีกลิ่นแซลมอนเลย
ตอนนี้เผ็ดครับ พักยกก่อนนะ
อืม
จะกินแต่ไส้ จะกินแต่อะไร
อร่อยจริงๆอร่อยทุกอย่าง
อะโวคาโดนี่คือ แก้เผ็ดเอาจริงอะโวคาโดแก้เผ็ดได้นะเอาจริงเพิ่งรู้วันนี้แหละเนี่ย
แก้เผ็ด เผ็ดปุ๊บใส่เลยเอา
เพิ่งรู้วันนี้เลยเนี่ย
แล้วก็ ถ้าเผ็ดถ้าไม่มีอะโวคาโดก็ แตงกวากินตามเลย
เอา
แตงกวามันช่วยได้
เดี๋ยวจะกินกุ้งกับวาซาบิก่อน ซูชิ
อืม อืมซูชิกันเนี่ยอร่อย แซลมอน
ซอส
ไม่หายเผ็ด
หายเผ็ดเนาะอะโวคาโดหายเผ็ดจริงๆนะ
กินอีกแล้ว เผ็ดหยุดทันที
ลองนะทุกคน เราก็เพิ่ง รู้วันนี้แหละนะว่ากินหายเผ็ด กุ้ง
อืม
อะโวคาโด
เอาไว้กินแก้เผ็ด
อืม
เพราะว่านะ ทำลาบเหมือนหอยโข่ง
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่
มันเป็นหอยบ้านเรา มาอีกแล้วค่ะอะโวคาโด กินแก้เผ็ด
เอาไว้ให้แม่กินแก้เผ็ดบ้างเด้อ จุดๆ
อันนี้
แต่ ต้นหอมเมืองนี่ ต้องกินต้นหอมเมืองไทยก็ไทยเราอันนี้กินแล้ว มันร้อนขึ้นจมูกกันนะ
แต่ผักนี่อร่อยมากในกวางตุ้งไปได้มาจากร้านจีนอันนี้ เอาจริงๆนะถ้าแม่ไม่ได้มาก็ไม่ได้กินแบบนี้นะ กินคนเดียวมันก็ไม่อร่อยเนาะ ตั้งแต่แม่มานะคะแต่แนวกินหาแต่เมนูสรรหาเมนู มาอาทิตย์เดียวน้ำหนักขึ้นไป2 กิโลแล้วเด้อเราบางปะโอน
อร่อยอร่อย
ชอบอะโวคาโด
หยุดก่อนทีนี้
เผ็ด
เบรกก่อน กินอะโวคาโด
มัน perfect มากเลยเนาะ มันกลมกล่อมมันนัว
ปลาแซลมอนใส่วาซาบิก็อร่อยดี ครั้งแรกนะ
นัวหลาย จะนั่งจะหนัก
ง่ายอยู่นะ
นัวหนัก
เป็นไงเนาะ
อะไรให้น้องเอาบางปะโอน นี่ค่ะ แล้วจะรีบไปเดิน
เดี๋ยวก่อนนะ ก็เป็นไงไฮเดอร์ไม่เอาบางโอน โอกาสหน้า โกยโมโหกไอ้ไม่พังเมียเตีย วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อน แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ
See you later.
สวัสดีค่ะ